ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ช่างโชคดีที่ซาคางูจิฮินาตะได้พบกับชิซาวะซาสุเอะเนื่องจากคนที่ทำให้ฮินาตะเปิดใจในความหมายที่แท้จริง มีเพียงชิซุเอะเท่านั้น แม้จะเป็นช่วงเวลาอันน้อยนิดก็ตามหนึ่งเดือน ช่วงเวลาสั้นๆ เช่นนั้นฮินาตะเรียนรู้เคล็ดวิชาของชิซุเอะที่มีทั้งหมด แล้วแยกจากชิซุเอะเพราะเธอกลัวการถูกปฏิเสธ ในที่สุดเธอก็กลัวการสูญเสียความอบอุ่นที่ได้รับมาครั้งหนึ่งฮินาตะรู้สึกสำนึกว่าตนเองไม่มีฝีมือ เธอฆ่าพ่อเพื่อแม่ แต่ผลลัพธ์กลายเป็นเพียงแค่การทำลายจิตใจของแม่เท่านั้น เพราะถึงอย่างไรแม่ก็ยังรักพ่ออยู่ การที่แม่ยึดติดกับศาสนา คงเป็นเพราะว่าคงอดอธิษฐานไม่ได้ ความทุกข์ไม่หมดไปจากโลกนี้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องทั่วๆไป แม้จะพยายามทำให้มันหายไปทั้งหมด เรื่องแบบนั้นก็เป็นไปไม่ได้ ฮินาตะไม่อยากยอมรับเรื่องนั้น โลกที่ใครๆก็อยู่ได้ด้วยรอยยิ้ม เธอใฝ่ฝันเช่นนั้น และคร่ำครวญอยู่กับความทุกข์ในความเป็นจริง แม่อธิษฐานเพราะเสียใจในบาปของลูกสาว ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเช่นนั้น แม่คงจะเกลียดตัวเธอใช่ไหม แค่ฮินาตะจินตนาการก็ทำให้เธอกลัวมากๆ ดังนั้น เธอจึงคิดว่าช่างโชคดีที่ได้มายังโลกนี้ การที่ฮินาตะมายังโลกนี้ คงจะทำให้แม่ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน และฮินาตะก็ไม่ต้องบ้าคลั่งอีกต่อไปแล้ว เรื่องกลุ้มใจคงจะหายไป ราวกับเครื่องจักรที่เที่ยงตรง ฮินาตะใช้ชีวิตโดยยึดมั่นในเรื่องเพ้อฝันเช่นนั้น ดังนั้นฮินาตะจึงไม่อาจยอมรับในตัวชิซุเอะได้ ถ้าเกิดว่ายอมรับแล้วถูกเกลียดแล้วก็ฮินาตะคงตั้งใจจะสังหารชิซุเอะไม่ผิดแน่ เนื่องจากฮินาตะรู้สึกเช่นนั้น เธอจึงแยกตัวออกมาจากชิซุเอะนั่นเอง คนที่ล้มเหลวก็คือตัวเอง ฮินาตะคิด โลกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง โลกพรรค์นั้นที่มนุษย์ต่างช่วงชิงแม้กระทั่งชีวิตไปอย่างง่ายดาย ฮินาตะได้รับพลังสำหรับการเอาชีวิตรอด ในตอนนั้น เธอได้รับความตกตะลึงในประเทศที่เธอแวะไป อสูรระดับคาลามิตี้เข้าจู่โจม ทำให้ผู้คนเสียชีวิตตั้งมากมาย ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนที่ต่อสู้เพื่อปกป้องเด็กๆ พวกผู้ใหญ่คอยเป็นโล่ให้แก่เด็กๆ โดยไม่มีใครคิดจะหนีเลยสักคน ทั้งที่เธอคิดว่าจะมีแต่คนที่คิดจะปกป้องตนเอง เพื่อมีชีวิตรอดเท่านั้นแท้ๆ แต่สภาพดังกล่าวทำให้ฮินาตะตาตึงใจ ผู้คนที่กำลังต่อสู้อยู่คือกลุ่มคนที่เรียกกันว่าโฮลีไนท์ แม้จะต้องสละชีพของตนเองก็ตาม แต่ก็เป็นอุทิศตนให้แก่ผู้อื่น พวกเขาคือกลุ่มคนผู้ตรวจตาบริเวณเมืองนี้เป็นระยะระยะ และมีหน้าที่ป้องกันผู้คน ฮินาตะผู้มีความรู้สึกราวกับวิถีชีวิตแบบนั้น ตัดสินใจว่าตนเองก็จะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วย และจะใช้พลังของตนให้เกิดประโยชน์ เพราะถ้าตัวเองได้ต่อสู้ ก็จะไม่ต้องคิดกัดกลุ้มไปมากกว่านี้ ในที่สุดฮินาตะก็ได้รับโอกาสชดใช้บาปของตนเอง จากนั้นเวลาผ่านไปสิบปี ฮินาตะก็กลายเป็นผู้ปกป้องมวลมนุษยชาติ วันๆที่ไม่ได้ทำอย่างอื่นนอกจากต่อสู้กับอสูร ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันที่ทำแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ตั้งแต่ที่ฮินาตะกลายเป็นหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ การรับมือแก้ปัญหาก็มีความคืบหน้า ปัจจุบันความเสียหายมีน้อยจนน่าตกใจ การคาดคะเนตำแหน่งที่อสูรจะเกิด และการประมวลผลความเสียหาย การที่ต้องอาศัยการร่วมมือกัน และเวลาที่จะออกลาดตระเวน ระดับดังกล่าวมีความเหมาะสมที่สุด ช่วยให้ความเสียหายลดลง และมีประสิทธิภาพที่น่าตกใจ เพราะฉะนั้นเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์จึงให้ความไว้วางใจต่อฮินาตะสูง ฮินาตะได้แต่จิกกัดตนเองว่าเบื้องหลังของเธอซึ่งไม่เป็นที่ไว้วางใจนั้นกลับมีความเกี่ยวข้องกับจอมมารวาเลนไทน์ ถึงกระนั้นก็เป็นโครงสร้างที่ค้ำจุนประเทศให้สงบสุขอย่างสมเหตุสมผล ดังนั้นฮินาตะจึงไม่ลังเลและไม่เสียใจภายหลังด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือความเสมอภาคภายใต้เทพีลูมินัส ผู้คนสามารถดื่มด่ำความสุขภายใต้การควบคุมดูแลที่สมบูรณ์นั่นเอง และในตอนนี้สถานการณ์แย่จนน่าหัวเราะ แต่อย่างนั้นก็เลยตั้งมั่น ถ้าสถานการณ์ไม่ควรแก่การเจรจา ถ้าไม่ชนะการต่อสู้ แม้แต่การอธิบายก็ไม่อาจทำได้ นั่นไม่ใช่บรรยากาศที่จะให้เขาฟังเรื่องที่พูด อาจจะเป็นกรรมที่ครั้งก่อนฮินาตะไม่ฟังเรื่องของริมุรุก็ได้ แล้วเธอก็พลางคิดในใจว่าจริงๆเลย สถานการณ์ตรงกับข้ามกับตอนนั้นโดยสิ้นเชิงเลยนะ ฮินาตะติเตียนตนเอง สถานการณ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เสียจนชวนให้คิดถึงการคร่ำครวญกับสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย ในโลกนี้ไม่มีความใจดีเลยแม้แต่เศษเสี้ยวเดียวจริงๆ ทั้งๆที่คร่ำครวญเช่นนั้น แต่ฮินาตะก็เตรียมใจได้แล้ว ในตอนนี้ความกลัดกลุ้มและการครุ่นคิดต่างๆก็ไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้ว ชัยชนะต่างหากที่จะเป็นวิธีการเพียงหนึ่งเดียว ในการตีฝ่าสถานการณ์เช่นนี้ไปได้ ความเชื่อของตนเองจะถูกหรือผิด เรื่องแค่นั้นเป็นอย่างไรก็ช่าง ฮินาตะคิดสนใจแค่เรื่องที่ว่าจะเอาชนะการต่อสู้เท่านั้น ฮินาตะสังเกตริมุรุ พวกอาโนตย้ายไปกับคู่ต่อสู้ของแต่ละคน ในตอนนี้จึงมีแค่เธอกับริมุรุแค่สองคนเท่านั้น ฮินาตะจ้องริมุรุด้วย unique skill ผู้คงที่นักคณิตศาสตร์อย่างเงียบๆ แต่ทว่าราวกับคนละคนกับครั้งก่อน เธอมองไม่เห็นเบื้องลึกของริมุรุที่กลายเป็นจอมมาร แล้วคิดในใจว่า เฮ้ย ช่างเป็นการเจริญเติบโตที่น่าเหลือเชื่อ พอคิดว่าถ้าเกิดเขากลายเป็นศัตรูของมวลมนุษยชาติขึ้นมา ก็ขนลุกขึ้นมาแล้วแหละนะ แม้แต่นักคณิตศาสตร์ของฮินาตะ ก็ไม่สามารถอ่านและทำความเข้าใจได้ ถ้าเช่นนั้นขีดจำกัดสูงสุดของเขา ก็จะเท่ากันกับตัวเองหรือมากกว่านั้น ฮินาตะที่คิดเช่นนั้น ใช้งาน unique skill ผู้ก้าวข้าม ผู้ช่วงชิง ในเวลาต่อมา ความได้เปรียบสมบูรณ์แบบต่อตัวตนชั้นสูง นั่นคือลักษณะเฉพาะตัวของผู้ก้าวข้าม ซึ่งเป็นไพ่ตายของฮินาตะ พลังนี้จะทำให้เธอมองเห็น unique skill art ของเป้าหมายอย่างทะลุปรุโปร่ง และสามารถช่วงชิงได้ จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ในแง่ของการแย่งชิง สิ่งที่ตกผลึกจากความพยายามของอีกฝ่ายนั้น นั่นถือว่าเป็น skill ที่ไร้ความปราณี และต่ำช้าจนหาที่เปรียบไม่ได้ ในกรณีที่เป้าหมายมีระดับต่ำกว่าฮินาตะ การประมวลผลลัพธ์จะเป็นนอกกลุ่มเป้าหมาย หากผลลัพธ์ที่เป็นเช่นนั้น จะแย่งชิงพลังของอีกฝ่ายไม่ได้ แต่ก็ไม่สั่นคลอนชัยชนะของฮินาตะ ในกรณีที่เป้าหมายอยู่สูงกว่าฮินาตะ การประมวลผลจะเป็นล้มเหลว หรือก็สำเร็จ ในตอนที่การประมวลผลเช่นนั้นปรากฏขึ้น ก็แสดงว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่ถ้าสำเร็จแล้วก็จะมองเห็น skill และ art ของอีกฝ่ายได้หมด แม้จะล้มเหลวก็ไม่ใช่จุดจบ เพราะจะท้าทายกี่ครั้งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าทำซ้ำไปซ้ำมา ไม่นานก็จะสำเร็จ แค่ถ่วงเวลาโดยไม่ประมาทแล้วคอยเวลานั้น ก็จะพอ หากทำเช่นนั้น ฮินาตะก็จะได้รับชัยชนะแน่นอน ตอนที่ฮินาตะเผชิญหน้ากับริมุรุในครั้งก่อน การประมวลผลดังกล่าวคือ นอกเหนือกลุ่มเป้าหมาย ดังนั้นฮินาตะจึงไม่ได้ระวังริมุรุ แล้วรับมือด้วยวิธีการดูถูกอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าเธอจะตกใจเล็กน้อย ที่อิบลิสถูกอัญเชิญมา แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นกัน เพราะฮินาตะฝึกฝน skill ให้พัฒนายิ่งขึ้น ไปจนถึงขั้น บังคับช่วงชิง แม้นี่เป็นวิชาลับแหกกฎที่มีต่อศัตรูระดับต่ำด้วยก็ตาม แต่ก็ต้องรับรู้ว่าการใช้พลังดังกล่าวเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ ด้วยเหตุนี้ผู้ก้าวข้ามของฮินาตะจึงมีหน้าที่วัดความแตกต่างความสามารถระหว่างตนเองกับอีกฝ่าย อย่างไรก็ตามในตอนนี้ แม้เธอจะใช้พลังดังกล่าว ก็ไม่อาจสามารถคาดเดาริมุรุได้ การประมวลผลลัพธ์ปรากฏขึ้นมาว่ากีดขวางเสียนี่ นี่เป็นครั้งที่สองหลังจากการเผชิญหน้ากับจอมมารลูเมนัส วาเลนไทน์เขาเป็นคนที่สองที่ทำให้เกิดการประเมินผลเช่นนี้ แล้วฮินาตะก็คิดในใจว่า สรุปว่านายขึ้นไปถึงระดับเดียวกันกับท่านลูเมนัสแล้วสินะ ฮินาตะชื่นชมว่าช่างทำได้ขนาดนี้ในช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าเช่นนั้นถึงจะใช้กลอุบายก็ไม่มีความหมายแล้ว ฮินาตะโยนดาบดราก้อนบัตเตอร์ที่ถืออยู่ในมือทิ้ง เพราะเธอตระหนักว่าถ้าใช้ของแบบนี้ก็ไม่ใช่การประลองนั่นเอง จากนั้นสิ่งที่เธอดึงออกมาก็คืออาวุธ legend ระดับตำนาน มูนไลท์เรเปียแห่งแสงจันทร์ ซึ่งได้รับมาจากลูเมนัส ต่อมาเธอก็ทำการสวมใส่ยุทธภัณฑ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือ original อาภรณ์ต้นแบบของยุทธภัณฑ์จิตวิญญาณ ที่เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์สวมใส่มันเป็นอาวุธต้านทานอสูรที่ศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมเก็บไว้เป็นความลับ และเป็นสิ่งที่ผู้กล้าใช้เช่นกัน มันเป็นยุทธภัณฑ์ต้านมังกรและต้านอสูรที่ใช้ได้เฉพาะคนที่ได้รับความรักจากจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แสงสว่างห่อหุ้มฮินาตะ ชุดเกราะเป็นประกายที่มีเสถียรภาพ ตอนนี้ฮินาตะได้รับการปลดปล่อยจากขีดจำกัดทั้งหมด จนไปถึงขั้นนักบุญ ที่จริงแล้วซึ่งอยู่เหนือกว่าชั้นเซียน หลังจากนั้นก็เป็นการประลองพลังกับพลังอย่างเดียวแล้ว จะต้องท้าทายโดยเดิมพันด้วยทั้งร่างกายและจิตใจเท่านั้น ชีวิตประจำวันที่มีแต่ความน่าเบื่อในตอนนี้ เธอได้บอกลาสิ่งนั้นไปแล้ว การต่อสู้ที่ไม่มีโอกาสชนะ เป็นการกระทำของผู้ที่โง่เขลา ทั้งทั้งที่เป็นเช่นนั้น ในตอนนี้จิตใจของฮินาตะกลับมีความรู้สึกที่พุ่งสูงขึ้น ฮินาตะหัวเราะเล็กน้อย ในตอนนั้นริมุรุถามว่าได้รับข้อความที่เขาฝากไปหรือเปล่า นั่นจึงเป็นการชักชวนให้ตัดสินแพ้ชนะด้วยการต่อสู้ตัวต่อตัวนั่นเอง ฮินาตะก็คิดในใจว่าชัยชนะต่างหากที่จะชดใช้ความผิดของฉันได้ เธอตัดสินใจปล่อยให้ความรู้สึกที่พุ่งสูงขึ้นไปทั้งอย่างนั้น ฮินาตะหันดาบไปที่ริมุรุ แล้วบทก็ตัดมาฝั่งของริมุรุ ริมุรุเห็นดาบฮินาตะหันมาที่ตนเอง หลังจากที่ได้ฟังข้อความแล้ว ก็ยังเลือกที่จะต่อสู้ตัวต่อตัวงั้นเหรอ ริมุรุคิดว่าเธออาจจะเปลี่ยนใจมาคุยกันในตอนที่โยนอาวุธทิ้ง แต่ดูเหมือนว่าริมุรุจะเข้าใจผิด หลังจากที่เอาอาวุธที่ดูชั่วร้ายกว่าออกมาแล้ว ในตาคู่นั้นก็เริ่มจริงจังขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ ริมุรุก็เลยคิดว่าช่วยไม่ได้ ฉันจะเอาชนะ แล้วค่อยเล่าเรื่องให้ฟังละกัน ริมุรุคิดเรื่องเผชิญหน้ากับฮินาตะอีกครั้ง ผู้หญิงคนนี้ไม่มีช่องว่าง ในหมู่อาวุธที่มีอยู่จริง ซึ่งริมุรุเคยเห็นมาจนถึงตอนนี้ ดาบของเธอคงจะแสดงศักยภาพที่โดดเด่น ริมุรุเองก็ดึงอูจิกาตานะ ออกมาตั้งท่าเช่นกัน เพื่อที่จะประชันกับสิ่งนั้น โชคดีที่ให้คุโรเบะตีดาบสำหรับริมุรุโดยเฉพาะ ดาบที่ปล่อยให้กลมกลืนกับแกมเวทภายในกระเพาะของริมุรุนั้น มีใบมีดย้อมไปด้วยสีดำสนิทกำลังดี แต่ทว่ารอมาจนถึงตอนนี้ กลับไม่มีเหตุที่ทำให้ต้องรีบใช้ ก็เลยฝากคุโรเบ้ไว้ก่อน เมื่ออยู่ต่อหน้าดาบของฮินาตะ ของทดแทนเช่นนี้ไม่น่าไว้วางใจเลย ริมุรุปกป้องอุจิกาตานะด้วยออร่าและเลี่ยงการปะทะกันจากทางด้านหน้า ดังนั้นริมุรุจึงห่อหุ้มใบมีดด้วยอัศนีเพลิงนิน จากจิตต่อสู้เวทมนต์ที่ควบคุมโดยอุริเอล ราชันแห่งพันธสัญญา เตรียมพร้อมเต็มที่ ที่เหลือก็รอแค่ดูท่าทีของฮินาตะเท่านั้น และแล้วการโต้ตอบเคล็ดวิชาดาบความเร็วสูงก็ได้เริ่มต้นขึ้น เต็มกำลังตั้งแต่แรกเริ่มฮินาตะใช้ดาบในความเร็วผิดปกติ ริมุรุขยายความเร็วในการรับรู้ให้สูงล้านเท่าด้วย เร่งคำนวณการคิดคำนวณ จนในที่สุดก็ถึงระดับที่ริมุรุสามารถตอบสนองได้ ถ้าจะพูดว่าละม้วยคล้ายกับการต่อสู้กับมิริม ก็คงจะเข้าใจความน่ากลัวนั้น แต่ว่าริมุรุก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน ปัดป้องและโต้กลับ แม้จะเกิดการปะทะกันมานับต่อนับแล้ว ต่างฝ่ายต่างโจมตีกัน ไม่เข้าแม้แต่ครั้งเดียว ด้วยเหตุนี้ต่างฝ่ายต่างโจมตีซึ่งกันและกัน พร้อมทั้งมองหาช่องว่างของอีกฝ่าย แต่ก็หาไม่เจอแม้แต่น้อย เพราะว่าริมุรุลืมตาตื่นขึ้นเป็นจอมมาร ได้รับการสนับสนุนจากราฟาเอล ถึงได้เป็นแบบนี้ เจอฮินาตะก็เลยเป็นสัตว์ประหลาด เอาตามตรงริมุรุคิดว่าอีกนิดเดียวก็จะโค่นล้มเธอลงได้แล้วเชียว แม้ว่าฮินาตะจะแข็งแกร่งก็จริง แต่ถ้าเป็นริมุรุในตอนนี้ที่กลายเป็นจอมมารที่แท้จริงแล้ว คงจะโค่นเธอลงได้ด้วยความสามารถทางด้านร่างกาย แต่ทว่าผลลัพธ์กลับสูสีกัน ฮินาตะพุ่งเข้ามาโดยไม่ลังเล ราวกับว่าเธออ่านวิธีดาบของริมุรุได้อย่างสมบูรณ์แบบ การเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่สูญเปล่า แม้ริมุรุจะโจมตีกลับไป แต่เธอก็ปัดป้องเอาไว้ได้ นอกจากนี้การโจมตีต่อเนื่องที่เฉียบแหลมยิ่งขึ้นทำให้เธอเข้ามาทะลวงช่องว่างของทางนี้ ถ้าเป็นริมุรุแต่ก่อนคงจะต่อกรไม่ได้เลย นั่นก็แสดงว่าตอนที่เผชิญครั้งก่อนฮินาตะยังไม่ได้เอาจริงเลยจริงๆงั้นริมุรุก็คิดว่าโชคดีแล้วกันกระมัง แล้วริมุรุก็คิดในใจว่าดูเหมือนว่าถ้าจะเอาชนะริมุรุก็ต้องเต็มใจต่อสู้เช่นกัน แล้วบทก็ตัดมาฝั่งของฮินาตะอีกครั้ง ฮินาตะคิดว่าไม่ใช่การล้อเล่นสินะ เธอตั้งใจจะทำให้อีกฝ่ายยอมรับชัยชนะของตนเองตั้งแต่เนิ่นๆ ด้วยพลังดาบที่เหนือกว่าทั้งๆที่เป็นเช่นนั้น ริมุรุกลับโต้ตอบตนได้อย่างง่ายดาย เขารับมือกับเคล็ดวิชาดาบที่ฮินาตะฝึกฝนมาเป็นเวลาสิบปีได้ทั้งหมด ขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ ฮินาตะใช้พวกเวทมนต์ skill และ arc อย่างคล่องแคล่ว จนในที่สุดก็ได้รับพลังมามากพอที่จะต่อกรกับอสูร ในทางตรงกันข้ามริมุรุไม่จำเป็นต้องหายใจเลยด้วยซ้ำ เนื่องจากจำพวกการลดลงของสมรรถภาพของร่างกาย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เขาจึงไม่อยู่ในสภาพที่เกิดอาการประเภทกล้ามเนื้ออ่อนแรง และไม่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูด้วยเวทมนต์ ฮินาตะก็เลยคิดในใจว่า ฮึฮึฮึพอยืนอยู่ในสังเวียนเดียวกัน ฉันก็เข้าใจความไม่สมเหตุสมผลนั้นดี ฮินาตะคิดเช่นนั้น และคร่ำครวญอยู่ในความเสียเปรียบของตนเอง เรื่องที่คู่ต่อสู้เป็นอสูร เธอก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้น ในโลกนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ดังนั้นการจัดเตรียมเงื่อนไขที่ทำให้ชนะได้อย่างแน่นอน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เนื่องจากฮินาตะได้เพิ่มความเร็วในการรับรู้สูงขึ้นพันเท่าด้วย นักคณิตศาสตร์เธอจึงรับรู้สิ่งที่อยู่โดยรอบ โดยก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นได้มากยิ่งขึ้น สมองแบกรับภาระจนถึงขีดสุด เส้นเลือดพลอยฉีกขาดหลายต่อหลายครั้ง เธอรับมือเรื่องนั้นโดยการใช้เวทมนต์ฟื้นฟูตนเอง ต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงความอ่อนแอของตนโดยสิ้นเชิง ฮินาตะที่อยู่ในสภาพนั้น รู้สึกว่าการขยายขอบเขตขีดจำกัดได้หยุดลง แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอ ฮินาตะใช้ประมวลคาดการณ์ของคณิตศาสตร์ เพื่อคาดคะเนวิธีการโจมตีของริมุรุ เพียงเท่านั้นก็ทำให้ฮินาตะต้องออกแรงอย่างเต็มที่ จนไม่มีแรงเหลือแล้ว ทั้งๆที่เป็นเช่นนั้น ริมุรุผู้เป็นคู่ต่อสู้กลับดูเหมือนว่ายังมีแรงเหลืออยู่ เธอเช็ดเลือดกำเดาที่ไหลออกมาเพื่อให้อีกฝ่ายได้เห็น แล้วหายใจออกสั้นๆ เพื่อยื้อเวลาออกไป เพียงเท่านั้นก็ตัดสินความแพ้ชนะของฮินาตะได้ ถึงตอนนี้ฮินาตะจะกลายเป็นชั้นนักบุญ แต่ก็ถูกผูกมัดด้วยร่างกายมนุษย์ การจะมีสิ่งมีชีวิตแบบกึ่งจิต นั้นจำเป็นต้องก้าวข้ามกำแพงให้ได้มากกว่านี้ ผู้ช่วงชิงที่เป็นอันที่พึ่งถูกกีดขวาง จึงไร้ประโยชน์ ความได้เปรียบสมบูรณ์แบบ ต่อตัวตนชั้นสูง สิ่งนั้นใช้การไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นก็โค่นริมุรุลงด้วยฝีมือตนเองที่บ่มเพาะมาจนถึงตอนนี้ ทั้งที่ทำอย่างนั้น ดาบที่ได้รับมาจากลูมินัส เก็บงำพลังอันน่ากลัวเอาไว้ เนื่องจากพลังนี้ทำให้เกิดออร่าห่อหุ้มดาบ ผ่านพลังเวทของฮินาตะ จึงน่าจะสร้างความเสียหายร้ายแรงถึงชีวิตโดยที่ความสามารถในการฟื้นฟูแบบครึ่งกลางๆ ไม่อาจฟื้นฟูได้ทัน แม้ว่าในความเป็นจริงศัตรูจะมีการฟื้นฟูความเร็วสูงก็ตาม แต่ถ้าเป็นดาบนี้ก็จะฟันให้ขาดเป็นสองส่วนได้ในดาบเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าสามารถตัดแขนได้ข้างหนึ่งก็จะจบแล้ว ฮินาตะคิดเช่นนั้น เธอจะไม่ฆ่าเขา หากทำให้ริมุรุยอมรับในชัยชนะของฮินาตะได้แล้วก็ การประลองก็จะสิ้นสุดลง ทั้งๆที่เป็นเช่นนั้น แต่เธอกลับโจมตีไม่เข้าสักครั้ง เนื่องจากริมุรุมีความสามารถทางด้านร่างกาย และมีความสามารถในการทำความเข้าใจในเชิงพื้นที่ที่ยอดเยี่ยม เขาจึงตรวจดูวิธีดาบของฮินาตะจนแน่ใจ ฮินาตะก็เลยคิดว่าช่างเป็นการเจริญเติบโตที่น่ากลัวจริงๆ แต่ท้ายที่สุดแล้ว แต่นั่นก็แค่ความสามารถทางร่าง แต่นั่นก็แค่ความสามารถทางด้านร่างกายเท่านั้น ดูเหมือนว่าฝีมือจะตามไม่ทันสินะ แม้ว่าการวิวัฒนาการของริมุรุจะเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ฝีมือของเขาไม่เปลี่ยนไปจากตอนที่ได้เห็นก่อนหน้านี้ขนาดนั้น ต่อให้เขาช่วงชิงอาร์ตได้เหมือนฮินาตะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีแต่การให้ร่างกายจดจำมันโดย ที่ไม่เข้าใจหลักการอะไรเลย การควบคุมสิ่งนี้ได้ต่อเมื่อมันฝึกฝน ซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าสติจะหลุดลอยออกไปสำหรับประเด็นนั้นริมุรุก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกันฮินาตะค้นพบโอกาสชนะจากเรื่องนั้น ความแตกต่างระหว่างประสบการณ์การต่อสู้ต่อเนื่องริมุรุมีสิ่งนั้นไม่เพียงพอเอามากๆฮินาตะมองออกทั้งหมดแล้ว เธอจับจังหวะ แล้วเปลี่ยนใช้ยุทธทัณฑ์วิธีการทำให้อีกฝ่ายมองเห็นภาพลวงตา ถ้าจะพูดง่ายๆ ก็คือหลอกล่อให้อีกฝ่ายสับสนฮินาตะเริ่มแผนการหลอกล่อริมุรุโดยใช้ฝีมืออันแก่กล้าของตนเองอย่างคล่องแคล่ว แล้วบทก็ตัดมาฝั่งของริมุรุจู่ๆความเร็วดาบของฮินาตะก็เพิ่มขึ้น เคล็ดวิชาดาบที่เปลี่ยนไปไม่หยุดจนน่าปวดหัว ทั้งๆที่ใช้ความเร็วในการรับรู้เป็นล้านเท่า แต่ริมุรุก็รู้ถึงได้ว่าวิธีดาบของฮินาตะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันราวกับก๊อปคลิปดูเป็นเฟรมต่อเฟรมริมุรุกัดไม่ปล่อยอย่างเอาเป็นเอาตายเหมือนกัน พลางคิดว่าหยุดล้อเล่นได้แล้วน่า นี่คือฮินาตะซาคางูจิ ถึงริมุรุจะรู้อยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าผู้พิทักษ์ของมนุษยชาติจะไม่ได้มาเล่นๆริมุรุสังเกตฮินาตะพลางปะทะกันอย่างรุนแรงต่อสักพัก ริมุรุกำลังมองรอยยิ้มเล็กๆที่มุมฝีปากของเธอราวกับมั่นใจในชัยชนะฮินาตะเริ่มเคลื่อนไหวโดยไม่พึ่งพาการมองเห็น แววตาคู่นั้นจ้องมองริมุรุค้างไว้ เธอคงจะรู้สึกถึงการโจมตีที่ผสมผสานกันประหนึ่งเซ็นเซอร์ที่รับรู้วี่แววต่างๆ ทั้งทั่วบริเวณโดยรอบ เธอคงไว้ซึ่งสภาพที่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบไหนก็รับมือได้ทั้งนั้น โดยที่แกนร่างกายไม่สั่นไหว เธอโจมตีซ้ำไปซ้ำมา โดยที่ไม่อาจมองการกระทำเบื้องต้น ได้จากสภาพที่ผ่อนคลายและไม่ได้ออกแรงริมุรุไม่รู้ว่าฮินาตะคาดการณ์การโจมตีของริมุรุได้อย่างไร การเคลื่อนไหวของริมุรุโดนมองออกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ว่าหลังจากดูลีลาการโจมตีของฮินาตะแล้วริมุรุก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่หลบหลีกอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยใช้ความสามารถทางด้านร่างกายให้เกิดประโยชน์เต็มที่ เป็นธรรมดาที่การเคลื่อนไหวของริมุรุจะไม่มีประสิทธิภาพ ริมุรุโดนหลอกล่อ ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปคงแพ้แน่ๆ ทั้งที่คิดว่าความสามารถทางด้านร่างกายของตนเหนือกว่า แต่ไม่รู้ว่าทำไมการโจมตีถึงโดนอ่านออกทั้งหมด ฮินาตะมีฝีมือเหนือกว่าโดยสิ้นเชิง ในทางที่เป็นเช่นนั้น ฮินาตะในตอนนี้กลับไม่ประมาทเลย ทั้งบรรยากาศและอะไรๆ ต่างก็คนละเรื่องกับก่อนหน้านี้ ดาบของฮินาตะมีการโจมตีที่ห้อมล้อมด้วยจิตต่อสู้ ถ้าโดนเข้าแล้วก็คงจะได้รับความเสียหายมากเลยทีเดียว จากนั้นก็ได้มีเสียงจากราฟาเอลดังขึ้นมาว่า
คำตอบ แม้จะไม่ได้ร้ายแรงถึงชีวิตแต่ปริมาณพลังงานคงจะลดลงอย่างมาก
ริมุรุที่ได้ยินดังนั้นเขาเลยคิดว่านี่ไง แม้จะรอดมาได้ เพราะไม่ได้แรงถึงชีวิตก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าถ้ารับพลาดก็จะได้รับความเสียหายแน่นอน ถ้าโดนหลายๆครั้งก็น่าจะอันตรายแฮะ อาจารย์ราฟาเอลบอกว่าดาบเล่มนั้นมีความสามารถพิเศษอยู่ คือมีความยาวขึ้นพิเศษที่สามารถแก้กฎเกณฑ์ใหม่ได้ และทำลายเขตแดนหลากชั้นของริมุรุได้เช่นกัน ถึงริมุรุจะคิดว่าจริงป่ะเนี่ย แต่เรื่องที่อาจารย์ราฟาเอลกล่าวก็คงจะไม่ผิด แล้วดูเหมือนว่าระหว่างนั้นราฟาเอลจะพูดอะไรบางอย่าง ริมุรุที่ได้ยินดังนั้นเขาเลยพูดว่า เอ๊ะ มีอะไรเหรอ
แจ้งเตือน การโจมตีต่อไปจะมาแล้ว
โอ้ไม่ใช่เวลาที่จะมัวครุ่นคิดแฮะ ดาบของฮินาตะเฉียบแหลม เธอหวัดแหว่งเรเปียอย่างอิสระเสรี และการทำให้มันระบำขึ้นมาจากการแทงกลายเป็นการเหวี่ยงที่รุนแรงได้ และฮินาตะก็หนักแน่น เธอโจมตีเข้ามาด้วยวิชาดาบที่หนักแน่นเท่านั้น โดยที่ไม่พึ่งพาพวกเวทมนต์และเทคนิคที่สะดุดตา อันที่จริงผู้ที่สามารถสู้กับฮินาตะด้วยดาบได้ นอกจากริมุรุแล้วก็น่าจะเป็นฮาคุโร่ และช่างน่าเสียดายที่ฮาคุโร่จะเอาชนะไม่ได้ เพราะความสามารถต่างกันมากเกินไป พอลองคิดดูแล้วฮินาตะเองก็เป็นอัจฉริยะในด้านการต่อสู้ เพราะว่าการโจมตีแบบครึ่งกลางๆไม่ได้ผลเลย เช่นในการต่อกรกับฮินาตะนั้น ถึงจะสร้างร่างแยกก็ไม่มีความหมาย Ultimate Skill จะสามารถควบคุมได้ด้วยร่างจริงเท่านั้น กล่าวคือ ถึงจะสร้างร่างแยกด้วยตนเอง แต่ก็ใช้ได้มากสุดแค่ Unique Skill เท่านั้น และคงโดนฮินาตะฆ่าทิ้งในชั่วพริบตา แม้จะสร้างร่างแยกโดยที่เพิ่มเฉพาะความสามารถที่จำเป็น เหมือนกับโซเฮที่กำลังทำอยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฮินาตะ เพราะอาจจะนำไปสู่การเปิดเผยให้เห็นช่องว่างโดยไม่ระวัง ดังนั้นการไม่เล่นกลอะไรเลยก็น่าจะดีกว่า ถึงจะเป็นแผนการพื้นๆแต่การรอให้ฮินาตะอ่อนแรงนั้นแน่นอนกว่า ถึงอย่างไรริมุรุก็ไม่เหนื่อยล้าอยู่แล้ว ทั้งๆที่คิดเช่นนั้น แต่ฮินาตะกลับเข้ามาโดยเพิ่มความเร็วดาบให้สูงยิ่งขึ้น ริมุรุก็เลยคิดในใจว่า ไม่ ไม่ใช่ เขาเริ่มอ่านไม่ออกแล้ว แม้ริมุรุจะดูวิธีดาบแล้วหลบหลีกแล้วก็ตาม แต่ฮินาตะก็ไล่โจมตีราวกับคาดเดาการเคลื่อนไหวล่วงหน้าของริมุรุออก แล้วริมุรุก็คิดในใจว่าจะว่าไปแฮะ มันไม่ใช่แบบนี้นี่นา ก็คลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็คงจะมีอีกสักคลิปนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า